สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับก็มีความคืบหน้ามีความชัดเจนในเรื่องของการแจกเงิน 10,000 บาทนะครับหรือ ที่เราเรียกกันว่าดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยนะครับโดยล่าสุดรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีเขาได้มีการแถลงแล้วนะครับ วันที่ 10 เมษายน 2567 ซึ่งเป็นวันที่ผมได้จัดทำคลิปนี้นะครับ มีความชัดเจนในเรื่องของแหล่งเงินทุนโดยรัฐบาลเขา ชัดเจนแล้วนะครับว่าจะไม่มีการกู้เงินแต่จะใช้เงินจากแหล่งใดบ้างนะครับแล้วจะแจกในช่วงไหนในกลุ่มไหนบ้างเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับคุณผู้ชม โดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงการคลังได้ชี้แจงในเรื่องของแหล่งงบประมาณนะครับ สำหรับงบประมาณที่จะนำมา แจกให้กับ ประชาชน ในวงเงิน 500,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ย เขาจะนำงบประมาณมาจาก3ส่วนด้วยกันนะครับคุณผู้ชม 1 ก็คือเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2568 ในปีงบประมาณถัดไปเนี่ยจำนวน 152,700 ล้านบาท ซึ่งได้ขยายกรอบวงเงินงบประมาณในปี 2568 เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ส่วนที่2เนี่ยการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐจำนวน 172,300 ล้านบาท ตรงนี้โดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เนี่ย ดูแลกลุ่มประชาชนที่เป็นเกษตรกรจำนวน 17 ล้านคนเศษๆนะครับ ผ่านกลไกมาตรา 28 ของงบประมาณปี 2568 และในส่วนที่3เนี่ยก็คือการบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2567 ของรัฐบาลอีกจำนวน 175,000 ล้านบาท ซึ่งงบประมาณในปี 2567 เพิ่งจะเริ่มใช้ จึงมีเวลาที่รัฐบาลเนี่ยจะไปพิจารณาว่ารายการใดที่สามารถจะปรับเปลี่ยนได้รวมถึงงบกลางก็อาจจะนำมาใช้เพิ่มเติมในส่วนนี้ถ้าวงเงินไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งรวมวงเงินทั้ง3ส่วนนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นวงเงินประมาณ 500,000 ล้านบาท นะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับรัฐบาลเขายืนยันว่าการดำเนินการเรื่องแหล่งเงินเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังพ.ศ. 2561 พรบงบประมาณพรบเงินตรา นะครับโดยวันเริ่มโครงการเนี่ยเขา กำหนดเอาไว้ในช่วงปลายปีนะครับปลายปีนี้นะครับในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ที่จะดำเนินการในเรื่องของการ แจกจ่ายเงินนะครับ ทีนี้ ในรายละเอียดของโครงการเนี่ยคณะกรรมการ ที่ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับเขาได้กำหนดเงื่อนไขดังนี้คุณผู้ชมลองดูเงื่อนไขล่าสุดณวันที่10 เมษายนนี้เลยนะครับ1เนี่ย จะต้องกลุ่มเป้าหมายนะครับเป็นประชาชน ประมาณ50ล้านคนนะครับโดยมีเกณฑ์ก็คือ เป็นผู้ที่มีอายุ16ปีขึ้นไป นะครับ60ปีขึ้นไปทุกคนนะครับ จะต้องไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเนี่ยเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีนะครับ หรือเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็เดือนละ 70,000 บาทนะครับรายได้ไม่เกินเดือนละ 70,000 บาทรวมตลอดทั้งปีไม่เกิน 840,000 บาทนะครับอายุ16ปีขึ้นไป แล้วก็จะต้องมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนี่คือเงื่อนไขนะครับ และ2เงื่อนไขการใช้จ่ายเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม นะครับเงื่อนไขการใช้จ่ายในกลุ่มแรกเนี่ยนะครับ ในกลุ่มแรกเนี่ย ก็คือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าโดยใช้จ่ายในเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ นะครับในระดับอำเภอนะครับประชาชนเนี่ย โดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้น นี่คือในกลุ่มแรกกลุ่มที่2การใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าด้วยกันซึ่งไม่มีการกำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายในเชิงพื้นที่และขนาดของร้านค้าระหว่างร้านค้ากับร้านค้าด้วยกันนี่ในกลุ่มที่2นะครับ ทั้งนี้เนี่ยการใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบ นะครับโดยรอบที่1จะเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้น ตามที่กระทรวงพาณิชย์เขากำหนด และตั้งแต่รอบที่2ขึ้นไปเนี่ยจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าโดยไม่จำกัดขนาดร้านค้านะครับ 3. สินค้าทุกประเภทสามารถใช้จ่ายผ่านโครงการได้ ยกเว้นนะครับสินค้าที่ไม่สามารถนำเงินนี้ไปใช้ได้ก็คือสินค้าอบายมุขน้ำมันบริการและออนไลน์และสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะไปกำหนดเพิ่มเติมนะครับและ 4. สำหรับการใช้จ่ายภายใต้โครงการนี้จะใช้ระบบที่พัฒนาขึ้นเองโดยหน่วยงานภาครัฐได้แก่สำนักงานพัฒนาระบบ พัฒนารัฐบาลดิจิทัลร่วมกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นะครับ ตรงนี้เป็นการใช้จ่ายเงินนะครับ ต่อมา 5 ครับคุณสมบัติของร้านค้าที่สามารถจะถอนเงินสดจากโครงการได้จะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีดังนี้วงเล็บ1ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม วงเล็บ2ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เฉพาะผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา40วงเล็บ8แห่งประมวลรัชดากร หรือวงเล็บ3ภาษีเงินได้นิติบุคคล ทั้งนี้ร้านค้าไม่สามารถถอนเงินสดได้ทันทีหลังจากประชาชนใช้จ่าย นะครับถอนเงินสดยังไม่ได้นะครับแต่ร้านค้าจะสามารถถอนเงินสดได้เมื่อมีการใช้จ่ายตั้งแต่ในรอบที่2เป็นต้นไปนะครับ และ 6 ระยะเวลาในการดำเนินโครงการประชาชนและร้านค้าสามารถเข้าร่วมโครงการ ภายในไตรมาสที่3ของปี 67และจะเริ่มใช้จ่ายได้ในไตรมาสที่4ของปี 67เลยนะครับ และ 7 เพื่อเป็นการป้องกันการทุจริตภายใต้โครงการ คณะกรรมการได้มีการแต่งตั้ง คณะอนุกรรมการด้านการตรวจสอบการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และ เงื่อนไขของโครงการโดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานและผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นอนุกรรมการนะครับ และเขาก็มีการแต่งตั้งอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต นะครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น วันนี้ก็หาแหล่งเงินทุนได้แล้วนะครับ หาแหล่งเงินทุนได้แล้วงบประมาณของปี 68นะครับงบประมาณในส่วนของปี 67และในส่วนของธกส.วงเงินประมาณ 500,000 ล้านบาทนะครับก็จะแจกให้กับพี่น้องประชาชนประมาณ50ล้านคน ที่มีคุณสมบัติทบทวนกันนิดนึงนะครับคุณผู้ชมลองดูคุณสมบัตินะครับ ก็คือ จะต้องเป็นผู้ที่มีอายุ16ปีขึ้นไปนะครับ16ปีขึ้นไปและ จะต้องมีรายได้ ต่อเดือนเนี่ยนะครับไม่เกิน 70,000 บาทหรือ เฉลี่ยนะครับเฉลี่ยทั้งปีเนี่ย ก็จะอยู่ที่ไม่เกิน 840,000 บาทนะครับ แล้วก็มีวงเงินที่ฝากธนาคารเอาไว้ไม่เกิน 500,000 บาท นี่คือเงื่อนไขของผู้ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทนี้นะครับและเขาจะเริ่มมีการลงทะเบียน หรือเงื่อนไขที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับในไตรมาสที่3ของปีนี้ และจะเริ่มแจกเงินในไตรมาสที่4ของปีนี้ก็ในช่วงของปลายปี 2567 นี้นะครับ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนั่นเองนะครับ